กราบสวัสดี FC นะครับ และก็แฟนๆ ของบ่าวอีสานเสวิน หรือว่าบ่าวอีสานพิณแคนนะครับ มื้อนี้ก็มีข่าวดีมาบอกสำหรับแฟนๆ ของบ่าวอีสานนะครับ บ่ว่าสิเป็นทางกำฝ่าย FC หรือว่าเหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหา ผู้เพิ่นอยากจะเรียนเป่าแคน หรือว่าอยากจะมาเข้ามาชมช่องบ่าวอีสานเนี่ยโดยแบบเป็นพิเศษพี่น้องครับ ช่วงนี้บ่าวอีสานก็เปิดรับสมัครสมาชิกในช่องนะครับผม ทางช่องยูทูบนะครับ บ่าวอีสานพิณแคนเนาะ ผู้ใดสมัครเข้ามาเนาะครับ ผู้ใดมีความสนใจก็สมัครเข้ามาครับผมเนาะ รายละเอียดก็อยู่ในที่เพิ่นขึ้นไว้ในหลักเกณฑ์ของยูทูบนะครับผม แล้วก็พี่น้องเฮาผู้เพิ่นสมัครเข้ามาเป็นสมาชิก ก็สิเป็นในลักษณะพิเศษเนาะ เห็นคลิปนี่ก่อนไผ เพิ่นว่าเห็นคลิปทุกคลิปนี่ก่อนใครเนาะ สำหรับสมาชิกหรือว่าสำหรับผู้ที่เพิ่นเรียนเป่าแคนนะพี่น้อง เรียนเป่าแคน เป่าแคนเป็นดนตรีอีสานบ้านเฮานะครับ มื้อนี้ก็มากับเสียงแคน แคนพามาเพิ่นว่าเนาะ แคนพามา มากับแคน คนไม่ขาดแคนนะครับ จากบ่าวอีสานเสวินนะครับผม มื้อนี้ก็มาประกาศ เพิ่นว่ามาประกาศเป็นทางการคือเชิญแฟนๆ นะครับ แฟนๆ FC หรือว่าแฟนๆ เหล่าบรรดาครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นที่อยากจะเป็นหมอ อยากจะเป็นหมอแคน หรือว่าเรื่องราวต่างๆ ในช่องบ่าวอีสานเนาะ ก็ขอเชิญสมัครเป็นสมาชิกในเครือข่ายได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้บ่าวอีสานได้เปิดรับสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วเนาะ พี่น้องเฮาสนมกสนใจก็คอมเมนต์เข้ามา หรือว่าสมัครเข้ามาเนาะครับผม สิได้เบิ่งวิดีโอก่อนไผว่าซั่นแม่นว่าเนาะพี่น้อง หรือว่ามีแนวใดดีๆ ก็มาคอมเมนต์มาปรึกษาหารือกันเนาะ มีอิหยังก็มา เพิ่นเอิ้นว่า มาแลกมาเปลี่ยนกัน มาแลกเปลี่ยนกัน สิ้นมาปลาไปพี่น้องครับผม ทางช่องยูทูบบ่าวอีสานพิณแคนเนาะ หรือว่าสิเป็นทางช่องยูทูบบ่าวอีสาน BM Studio Official นะครับ ตอนนี้ทางบ่าวอีสานได้เปิดรับสมัครสมาชิกประจำเครือข่ายของช่องยูทูบบ่าวอีสานพิณแคนแล้วครับผม อ่ะ ขอบคุณแล้วกันแล้วกันเด้อเนาะ ถ้าพี่น้องเฮาติดตามทุกหม่องทุกบ่อนทุกกำทุกฝ่าย ที่เพิ่นให้กำลังแรงใจกับบ่าวอีสานมานะครับผม บ่าวอีสานก็มีความภูมิอกภูมิใจนะครับ และก็ขอขอบพระคุณที่เพิ่นให้กำลังแรงเชียร์ ซอยผลักดันนะครับ ซอยแสดงความคิดเห็น สร้างสรรค์ แบ่งปันเพิ่นว่าเนาะ และบ่าวอีสานก็บ่มีหยังสิตอบแทนพี่น้อง เขาก็มีแต่เสียงร้อง เสียงลำ เสียงพิณ เสียงแคนเนาะ นำความร่าเริงเบิกบานมาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาสู่หม่องสู่บ่อนนะครับ อ้าว จากนั้นล่ะก็ผู้ใดสนอกสนใจเนาะ ช่วงนี้เปิดรับสมัครสมาชิกพิเศษในเครือข่ายนะพี่น้องครับผม จากช่องยูทูบบ่าวอีสานพิณแคนนะครับผม ขอบคุณครับ